ปัญหาท้องผูกจะหายไปด้วยโยคะ ห้า ท่าต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ท่ากอดเข่าขับลม ท่านี้ทำได้ง่ายๆ และหน้าท้องของเรายังได้รับการนวด ช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานได้ดียิ่งขึ้น และช่วยขับลมได้เช่นกันค่ะ สอง ท่านั่งกอดเข่าบิดตัว ประโยชน์ของท่านี้จะช่วยให้ลำไส้บีบตัวและกระตุ้นระบบย่อยอาหาร บำรุงตับและไตได้ด้วยค่ะ สาม ท่างู การทำโยคะท่านี้จะช่วยนวดหน้าท้อง ลดอาการท้องผูก ท้องเฟ้อ รวมไปถึงอาการอาหารไม่ย่อยค่ะ สี่ ท่าเด็กหมอบเข่ากว้าง ท่านี้ก็เป็นอีกท่าหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยนวดท้อง กระตุ้นระบบย่อยอาหารและระบบขับถ่ายค่ะ และ ห้า ท่าวัว ท่าแมว จะช่วยกระตุ้นการทำงานของอวัยวะภายในช่องท้อง ช่วยทำให้ลำไส้ขยับตัวได้ดียิ่งขึ้น และนอกจากการยืดเหยียดด้วยโยคะแล้ว ทุกคนสามารถใช้จุลินทรีย์ชนิดดี สูตรซินไบโอติก ที่ประกอบไปด้วยโปรไบโอติกและพรีไบโอติก ก็จะช่วยบอกลาอาการท้องผูก และยังปรับสมดุลของระบบทางเดินอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นกันค่ะ
Mega We Care.